สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเบิ่งการ เอาไอ้กิ่งตอน กิ่งตอนฝรั่งลงถุงด้วยค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากสวนที่ว่าเจ้าของบ่ได้เจ้าของบ่ได้เพาะเองดอกพี่น้อง เจ้าของบ่ได้ตอนเอง เพราะว่า ซื้อมาจากสวนที่ ไว้ใจได้ที่ว่า มั่นใจว่าเราสิได้สายพันธุ์กิมจูแท้ๆ <coughs> ก็คือเคยเอานำเพิ่นเป็นประจำวันนี้ก็สิซื้อมาเนี่ยเพิ่นเอามาเอาเอาเอาตอนนี่เพิ่นเอิ้นว่า ตุ้มตอน ตุ้มตอนเด้อพี่น้อง ตอนแล้วเพิ่นสิเอามาแบบนี้เลย ใส่ตัวอันนั้น อันที่บ่ทันได้แกะออก เพิ่นสิเอามาแบบนี้เลย แล้วเราก็มาแกะออกแบบนี้ แกะออกแบบนี้เพื่อมาใส่ถุงช่ำอีกเทื่อหนึ่ง ใส่ถุงดำ จากที่เฮาซื้อแบบนี้มาเนาะค่ะ ซื้อแบบนี้มา แต่เพิ่นเอามาก็มีใบอยู่ดอก เจ้าของเอามาเลาะใบออกพี่น้อง ซื้อแบบนี้มาเป็นเพิ่นเอิ้นว่า ตุ้มตอน ตุ้มตอนค่ะวันนี้ก็มาแกะ อืมพลาสติกออกก็สิมี รากเต็ม รากเต็มวันนี้เฮาก็สิเอามาลงเพาะ ชำใส่ถุงไว้ ดินผสมมีหยังแหน่คุณสมพงษ์
แกบดำเผา
แกบดำกี่ถุง
ถุงหนึ่ง
แกบดำลงถุงหนึ่ง
ฝุ่นเก่าๆ
คุณเก่าๆเป็นแบบใด
ฝุ่นเก่าๆแบบ ที่ ว่างอยู่
มีมี
น้ำกลางๆคอกงัว
ดำ กางเกงดำ
โดนที่บ่ได้เอาฝุ่นในคอก เอาแบบนั้นมันค่อยมันค่อยบ่ร้อน มันค่อยเย็นมันถืกน้ำถืกฝนมาก่อนแล้ว
อันนี้เฮาอัดลงถุงนี่อัดแน่นบ่
อัดแน่นครับแน่นที่สุดเลย
อัดแน่นครับว่าซั่นเราเว้าม่วนๆเด้อพี่น้อง
แล้วก็เอาน้ำ แล้วก็เอาน้ำจุ่มน้ำ
อัดแน่นๆแล้วก็เอามาจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำ เอาว่าต้องหดน้ำ
<coughs> บ่หดเลยติ
บ่นี่เป็น
สองมื้อสามมื้อก็บ่ได้หดบ่
มือรุ่นมือรุ่นก่อนหดกัน
มื้อลุ้นก็หดค่ะ <laughs> มื้อลุ้น <laughs> มื้อลุ้นก็หดค่ะ อันนี้เฮาใส่น้ำไว้ ถุงถุงดำเฮานี่ก็สิมีรูเด้อพี่น้องก็สิฮู้ฮู้เห็นเห็นกันอยู่เนาะรู้จักอยู่เนาะ ก็สิมีรูแล้วก็น้ำก็สิออก เฮาก็สิใส่ไว้ประมาณมื้อหนึ่งนี่ล่ะ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิมาหดอีกคือเก่าพี่น้อง บัดนี้ก็ แหนงนอเพิ่นก็สิออกน้ำตาใบจังซี่ ที่เฮาเอาใบออก เห็นบ่ พี่น้องก็สิอยากถามว่าซื้อมากิ่งละเท่าใดเนาะค่ะ ประมาณศอกเด้อพี่น้องประมาณศอกหนึ่งความสูง
ประมาณห้าไปบรรทัดหนึ่ง
ห้าสิบหกสิบเซนบ่ซำนี้ นี่ล่ะประมาณศอกเฮานี่ล่ะเว้าแบบชาวบ้านก็คือศอกหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องศอกกำปั้นเด้กำกำปั้นลง ได้ศอกหนึ่ง นั่นอ๋อเหยียดศอกอยู่เหยียดมืออยู่บ่กำกำปั้น
ไม่ถึงศอก
พี่น้องก็จะรู้ว่าซื้อมากิ่งละเท่าใดแม่นบ่ เฮาซื้อมากิ่งละประมาณสิบกว่าบาทพี่น้อง บอกกันจั่งซี้ล่ะสิบกว่าบาท แล้วเฮาเอามาชำลงถุง ชำลงถุงไว้จนกว่าสิเกิดยอดออกมาใหม่
สวัสดีได้
ต่อยอดออกมาใหม่น้ำตานี่ รดน้ำบ่อยๆค่ะ มื้อละสามเที่ยก็ดี มื้อละสองเที่ยเช้าแลงก็ได้ ถ้าบ่มีเวลา แล้วเพิ่นก็สิแตกตาออกมา บางต้นก็สิเป็นดอกตั้งแต่เฮาชำไว้พี่ล่ะพี่น้อง ชำไว้ฝนบ่ทันมาเฮาก็บ่ทันลงสินะ เวลาฝนมาเฮาก็จั่งค่อยได้ลง กว่าฝนสิมาเฮารดน้ำเพิ่นก็สิแตกตาแตกยอดออกมา บางทีก็เป็นดอกไปแต่อยู่ต้นพี่ล่ะ เอาไปลงดินยามฝนหึมๆ ยาม ยามฝนชุ่มๆ
นี่ว่าสิลงเลย ลงบ่ได้ฝนบ่ตก
ถ้า ถ้าแบบว่าฝนเฮาตกดีๆเนี่ย ชุ่มๆเนี่ย ตกมาแบบล้นแบบไหลล้นเนี่ย เฮาเอาฝังลงเลยก็ได้พี่น้อง บ่ต้องมาชำถุงสิ ฝังลงเลย เอาลงดินเลย ขุดประมาณ อันนี้ก็แตกตาแล้วเด้นี่ ประมาณ อันนี้ซื้อมาจากต้นนี่
สี่สิบต้น
สี่สิบต้น
แถมมาบ่มึง
เพิ่นแถมบ่
แถมมาบ่สองต้น ตัดตอน
พอแต่ฝนลงมาก็ เฮาก็ปลูกได้เดือนแรก เฮาก็เอาปุ๋ยมาโรยเด้อพี่น้อง ปลูกได้เดือนแรก สองอาทิตย์แรก เอาปุ๋ยมาโรยช้อนหนึ่ง สูตรสิบห้าค่ะ บัดนี้สองอาทิตย์ต่อไปก็โรยอีกช้อนหนึ่ง สูตรสิบห้าคือเก่าค่ะเสมอ เฮาเลี้ยงไปประมาณจักสามเดือน
บ่ถึงสามเดือน
บัดนี้ <coughs> เฮา เฮาเร่งปุ๋ยที่แรกแรกแล้ว เดือนต่อไปเฮาใส่เดือนละเที่ยก็ได้ ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งน่ะพี่น้องโรยรอบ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  บ่แม่นขุดหลุมเดะ จอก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 เนาะ เฮ็ด เฮ็ดเป็นวงกลม เฮ็ดเป็นวงกลมแล้วก็โรยปุ๋ยลงไปรอบรอบต้น แล้วก็เอาดินเขี่ยกลบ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  เลี้ยงจักสามเดือนก็สิมีหน่วยน้อยน้อยออกมาให้ชื่นใจ หน่วยน้อยน้อยออกมาให้ชื่นใจแล้วก็บัดนี้เราก็เลือกเอาว่าเราสิเอาไว้จักหน่วย สามเดือนสี่เดือน เพราะขณะที่ออกหน่วยนี่คือสามเดือน ส่วนเราเอาหน่วยหน่วยไว้ต้นก็สิไปสี่เดือน เอาหน่วยไว้จักหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็ได้ เอาหน่วยเดียวไว้ถ้าเบิ่งว่ามันรสชาติเป็นแบบใด หน่วยมันสิออกมารูปแบบใด เอาไว้ถ้าเบิ่งจักหน่วยหนึ่งก็ได้ ต้นละหน่วยละหน่วยก็ได้สี่สิบต้นเด้ สี่สิบ สี่สิบหน่วย <laughs> สี่สิบต้นก็ได้สี่สิบหน่วย แต่ว่าสวนเราเนี่ยมันบ่แม่นหน่วยเดียวละติเห็นแล้วก็เอาไว้สองหน่วย สองหน่วยก็ได้พี่น้องอย่าเอาไว้หลาย สิเฮ็ดให้ต้นรั่ง เอาไว้แต่เบิ่งซื่อๆ ความที่เฮาปลูกใหม่เฮาอยากรู้อยากเห็นของเฮาเนาะว่าหน่วยสิออกมาแบบใด แต่ว่าหน่วยใหญ่ขนาดเด้พี่น้อง ปลูกใหม่ๆนี่หน่วยใหญ่ขนาด ส่วนเฮาเอาไว้สามเดือน เอาไว้สองหน่วย บัดนี้ก็ส่วนหน่วยสิใหญ่ก็ ประมาณประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบเนาะ ส่วนสิไปฮอดเหรียญห้าเหรียญสิบก็ อาจสิไปเป็นสี่เดือนแล้วก็ได้ อาจสิไปเป็นสี่เดือน แต่ว่าเฮาห่อเหรียญห้าเหรียญสิบก็ไปอีกแล้วห้าเดือน ห้าเดือนหกเดือน นั่นล่ะ เดือนที่ห้าเดือนที่หกนะเฮาก็สิได้กินหน่วย แต่เพิ่นว่า ปลูกฝรั่งกิมจูสิให้ดี แปดเดือนเจ็ดเดือนยังค่อยไว้หน่วย ต้นสิแข็งแรง เด้อพี่น้องหน่วยสิดก แต่ว่าสวนภูริดานี่เอาไว้ตั้งแต่สามเดือน ส่วนสิได้กินหน่วยก็ห้าเดือนหกเดือนคือจั่งเว้าให้ฟังล่ะ เฮาก็ไปเรื่อยๆ ว่าแต่ปุ๋ยเฮาเดือนละเที่ยเดือนละเที่ยออกจากสามเดือนไปแล้วก็ เดือนละเที่ยตั้งแต่ปลูกเป็นร้อยต้นก็ปุ๋ยถุงหนึ่งก็บ่หมดเด้อพี่น้อง ปุ๋ยถุงหนึ่งก็บ่หมดเพราะว่าซ้อนเดียวนึงเนาะ ร้อยต้นก็ซ้อนเดียวนึงร้อยซ้อนแหม ร้อยห้าสิบต้นก็ร้อยห้าสิบซ้อนแหม ถุงหนึ่งเฮาก็พุ่นละคุ้มสามเดือนพุ่นละซื้อมาถุงเดียว ใส่ได้สามรอบสี่รอบพุ่นละ ถือว่าคุ้มค่า อันนี้ก็คนงานในสวนนะพี่น้อง
ผลงานรอนะครับ
คนงานรอรอไม่เลิก <laughs> รอแล้วรออีก ยิงไก่ตายเป็นตัว <laughs> หนังสติ๊ก คือบ่ใส่ถุงมือเนี่ย
มันบ่ถนัด
ดินเพิ่นก็งามงามเลยพี่น้อง แกบดำเนาะ แกบดำ ปนปุ๋ยคอก ขี้งัวเฮาดีๆนี่ล่ะพี่น้อง แกบดำกับขี้งัว
เดี๋ยวสิว่าใหม่ๆมาใส่เดียวกัน
ขี้งัวเก่าในคอก ขี้งัวเก่าๆ
อยู่ข้างนอก
ดินพุยๆ
ได้กี่ต้น
นี่ก็พามานั่งเบิ่งพ่อใหญ่สมพงษ์เลา
แปดต้น
เพาะชำ ชำไอ้กิ่งฝรั่ง นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดคือเลาใส่นี่ล่ะพี่น้องก็สิเคยรู้เคยเห็นอยู่ดอก แต่ว่าสวนเราบ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่งก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีปลูกวิธีหยังก็ขุดหลุมก็ส่ำเบ้าล่ะนั่นน่ะ เบ้า เอ่อ ต้น
งัดออก
ต้นน่ะเนาะ เขาเอิ้นเบ้าเนาะ
งัดออกดีๆ
ส่ำ บ่ต้องไปขุดกว้าง อืม วิธีลงเลาก็ลงซั้นล่ะ เอารองถุงก่อน อันนี้ อั่น เพิ่นส่งมาแบบมีใบเด้พี่น้อง แต่ว่าเลาเฮ็ดแผงๆ
เพี้ย
เลาเฮ็ดแผงๆ เลาเลาะใบออกหมดถ้าเบิ่ง เลาว่ามีรากอยู่บ่ตายดอกว่าซั้นว่า แตกยอดมาก็สิเป็นหน่วยเอากระดาษมาห่อคาต้นน่ะ คาถุงเนี่ย เพิ่นสิมีถังมาใส่น้ำมาไว้ ถ้าผู้ใดอยากให้อันนี้ก็โหดไป เช้ากลางวันเย็น ถ้าผู้ใดมีเวลาน้อยก็เช้าแลงเช้าแลงพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเฮ็ดเอาเองบ่ได้จ้างไผจักเทื่อ แรงงานเจ้าของเอง ได้ซื้อแหน่แต่ปุ๋ย
นี่คือแรงงานของเรา
กับแนวแก้จ้างยามมื้อแลง ถอนถอน เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆได้นี่ อันนี้คือตุ้มตอนค่ะ เอาลงถง ลงถงแบบนี้ แล้วก็ดินโรยโรย โรยโรยลงไป ซื้อตุ้มตอนมาแบบนี้ประหยัดพี่น้อง ส่วนใดสิปลูกเอาตุ้มตอนแบบนี้ล่ะ
บ่ต้องไปเสียเวลาตอนเอง
ถ้าเราไปซื้อแบบถุงแบบนี้
แพง
ถ้าเพิ่นชำไว้แล้วก็ประมาณถุงละยี่สิบห้าบาท
สามห้า
ต้นใหญ่กว่านี้ก็สามสิบห้า สามต้นร้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่รู้นะว่าเพิ่นขายเท่าใด ตอนยายแจ่มซื้อมาขาย เอ้ย ซื้อมาปลูกนี่สามต้นร้อย แต่ต้นใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้อีกเท่าหนึ่ง ประมาณร้อยยี่สิบเซนน่ะ แต่อันนี้เราซื้อมาเฮ็ดแบบนี้มันก็คุณค่าส่ำกัน ต้นน้อยน้อยสั้นสั้นก็คุณค่าส่ำกัน เราแฮ่งแต่งทรงพุ่มได้ดี เอาแบบนี้ดีที่สุดอะพี่น้อง มาแนะนำพี่น้องเนาะ
ประหยัดอีกต่างหาก
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ประหยัดเงินนำ แล้วก็คุณค่าส่ำกันกับต้นใหญ่พี่น้อง เอาแบบนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดสิซื้อมาปลูก ราคาถูกแล้วเราก็มาเฮ็ดเอาเอง ถุงเราก็ซื้อบ่กี่บาท เพิ่น เพิ่นขายเป็นกิโลก็มีอยู่นำร้าน ขายขุยบักพร้าว นำร้านแบบว่า อุปกรณ์อันนี้เพิ่นมีขายเดะเนาะ
ร้านการเกษตร
การเกษตร
ขายต้นไม้
นี่ล่ะ เราบ่ เราซื้อถุงมามันก็บ่เปลืองพอปานใด ดินเราก็หาได้ด้วยตัวเอง ขี้เถ้าถ่าน ขี้แกบ ขี้แกบหาซื้อนำโรงสีถุงละสิบบาทเนาะ ซื้อ ซื้อนำผู้เพิ่นนั่นบีบขนมเส้นนั่น ถุงละสิบบาท ถุงละสิบห้าบาท กระสอบเดะ กระสอบปุ๋ย
สิบบาท
อืม สิบบาท ซื้ออยู่บ้านประพานนี่สิบบาท แล้วก็เอามาผสมดินมาใส่ไอ้ขี้งัวจักหน่อย อย่าใส่หลายสิเค็ม ใส่พอ อ่า ไปเป็น เป็นปุ๋ย เป็นฝุ่นนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าใหม่ใหม่สิใส่เค็มหลายบ่ได้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจนจบ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีความรู้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ยายแจ่มนำเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ